สิบ อันดับเครื่องสูบน้ำเบนซินยี่ห้อไหนดี ราคาถูก คุณภาพเยี่ยม อีกหนึ่งเครื่องมือที่มีความจำเป็นสำหรับชาวเกษตรกร ที่ช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ ช่วยให้การสูบน้ำเข้าสวนนาไร่ให้เป็นไปได้โดยง่าย และสะดวกมากยิ่งขึ้น ได้ผลไม่แพ้กันกับเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ อีกทั้งยังสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการดำเนินงานต่างๆ และสำหรับวันนี้ เรามีเครื่องสูบน้ำที่เหมาะกับการใช้งานมาแนะนำ กับเครื่องสูบน้ำเบนซินยี่ห้อไหนดี แข็งแรงทนทาน ประสิทธิภาพเยี่ยม ทำงานได้ต่อเนื่อง ไม่มีสะดุดในราคาที่ไม่แพง ตอบโจทย์สำหรับการใช้งานได้เป็นอย่างดี จะมีรุ่นไหนที่น่าสนใจบ้างมาดูกันเลยค่ะ เครื่องสูบน้ำ Tomitsu เครื่องยนต์ สี่ จังหวะ แปดจุดห้า เรงม้า สตาร์ทติดง่าย ทนทาน ผลิตจากวัสดุคุณภาพ ประหยัดน้ำมัน ใช้งานได้ยาวนานกำลังไม่ตก ปั๊มน้ำขนาด สาม นิ้ว สามารถสูบน้ำลึกสุด แปด เมตร มีระยะส่งแนวราบ แปดร้อย เมตร และระยะส่งน้ำสูงสุด สามสิบ เมตร ที่อัตรา แปดร้อย ลิตรต่อนาที จึงเหมาะสำหรับสูบน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคภายในอาคารบ้านเรือน สถานที่โรงเรียนและสำหรับเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ งานที่ต้องการปริมาณน้ำมากๆ เครื่องยนต์สูบน้ำ Vigotech รุ่น จี พี สามสิบ Premium เครื่องยนต์ สี่ จังหวะ หกจุดห้า แรงม้า ประหยัดน้ำมัน ทนทาน คุ้มค่า ปั๊มน้ำขนาด สาม นิ้ว สามารถสูบน้ำลึกสุด เจ็ด เมตร มีระยะส่งแนวราบ สองร้อยห้าสิบ เมตร และระยะส่งน้ำสูงสุด สามสิบ เมตร ที่อัตรา หกร้อยห้าสิบ ลิตรต่อนาที จึงเหมาะสำหรับสูบน้ำในปริมาณมากๆ เช่นการทำการเกษตร ทำไร่ทำนาทำสวน งานระบายน้ำฉุกเฉินหรืองานระบายน้ำปริมาณมากๆ งานระบายน้ำแหล่งน้ำท่วมขัง น้ำหลาก เครื่องสูบน้ำ Mitsuzen เครื่องยนต์ สี่ จังหวะ เจ็ดจุดห้า แรงม้า สตาร์ทติดง่าย ร้อนไม่ดับ ประหยัดน้ำมัน ปั๊มน้ำขนาด สาม นิ้ว สามารถสูบน้ำลึกสุด แปด เมตร มีระยะส่งแนวราบ ห้าร้อย เมตร และระยะส่งน้ำสูงสุด สามสิบสอง เมตร ที่อัตรา หนึ่งพัน ลิตรต่อนาที โดยมีข้อดีที่แท่นครอบรอบเครื่องแข็งแรง เคลื่อนย้ายสะดวกน้ำหนักเบา ไม่ต้องกรอกน้ำให้เต็มสายแค่กรอกน้ำให้เต็มหอยโข่ง และอะไหล่หาง่าย ใช้อะไหล่เดียวกับเครื่อง Honda ทุกชิ้น เครื่องสูบน้ำ Mitsumax เครื่องยนต์ สี่ จังหวะ เจ็ด แรงม้า สตาร์ทติดง่าย รอบจัด สูบน้ำแรง ประหยัดน้ำมัน ปั๊มน้ำขนาด สาม นิ้ว สามารถสูบน้ำลึกสุด แปด เมตร มีระยะส่งแนวราบ ห้าร้อย เมตร และระยะส่งน้ำสูงสุด ยี่สิบแปด เมตร ที่อัตรา หนึ่งพัน ลิตรต่อนาที จึงเหมาะสำหรับสูบน้ำเพื่อการเกษตร ทั้งรดน้ำในแปลงผัก ผลไม้ต้นไม้ หรือดูดถ่ายเทน้ำจากบ่อพักเข้าพื้นที่นา ใช้ในไซงานก่อสร้าง บึง ทะเลสาบ หรือสำหรับดูดถ่ายเทน้ำในบริเวณน้ำขัง
เพิ่มรอบเพิ่มรอบ เพิ่มรอบ โอ้โห น้ำกระฉูดเลยนะครับ
เครื่องสูบน้ำ Honda รุ่น ดับเบิลยู บี สามสิบ เอ็กซ์ ที่ สาม เครื่องยนต์ สี่ จังหวะ ห้าจุดห้า แรงม้าที่ทรงพลัง ให้น้ำที่แรงอย่างสม่ำเสมอและสูบน้ำได้มาก ปั๊มน้ำขนาด สาม นิ้ว สามารถสูบน้ำลึกสุด เจ็ดจุดห้า เมตร มีระยะส่งน้ำสูงสุด ยี่สิบสาม เมตร ที่อัตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลิตรต่อนาที ที่เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานด้วยการใช้ใบพัดปั๊มน้ำประสิทธิภาพสูงรุ่นใหม่ ที่ผ่านการวิจัยและพัฒนาด้วยระบบ สี่ ใบพัด เพื่อให้มีความสมดุลระหว่างแรงดันน้ำและปริมาณน้ำ ทำให้การเคลื่อนไหวของน้ำราบรื่น มีแรงเสียดทานน้อยช่วยให้ประหยัดน้ำมัน
เดี๋ยวผมจะลองเร่งเครื่องแรงๆให้ดูนะครับ
เครื่องสูบน้ำ Power Magnum รุ่น เอ็ม เอส สามสิบ เอส ที่ สาม เอช พี เครื่องยนต์ สี่ จังหวะ ห้าจุดห้า แรงม้า เครื่องยนต์แรงเดินนิ่ง ทำงานต่อเนื่องได้นานไม่ดับ ให้ปริมาณน้ำมาก แรงส่งสูง ประหยัดน้ำมัน ปั๊มน้ำขนาด สาม นิ้ว สามารถสูบน้ำลึกสุด เจ็ดจุดห้า เมตร มีระยะส่งน้ำสูงสุด สามสิบ เมตร ที่อัตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลิตรต่อนาที ด้วยเครื่องยนต์ระบบสตาร์ทมือแบบดึงเบา สตาร์ทติดง่ายกับลานดึงแบบ Easy Start เครื่องสูบน้ำ Kanto รุ่น เค ที ยามา สามสิบ ซี เอ็กซ์ เครื่องยนต์ สี่ จังหวะ หกจุดห้า แรงม้า ทนทานใช้งานได้ยาวนาน กำลังไม่ตก ประหยัดน้ำมัน ทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ปั๊มน้ำขนาด สาม นิ้ว สามารถสูบน้ำลึกสุด แปด เมตร มีระยะส่งแนวราบ สองร้อยแปดสิบ เมตร และระยะส่งน้ำสูงสุด ยี่สิบแปด เมตร ที่อัตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลิตรต่อนาที เหมาะกับเกษตรกรที่ต้องการเติมน้ำเข้านา หรือให้น้ำพืชสวน ด้วยท่อขนาดใหญ่ทำให้ประหยัดเวลาและน้ำมันในการสูบแต่ละครั้ง ได้งานไวน้ำเต็มเร็ว
นี่ครับ ดูครับดูความแรงของน้ำนะครับ แรงมากครับ นี่ขนาดผมเร่งเบาๆนะครับแน่
เครื่องสูบน้ำ Lutian รุ่น แอล ที สามสิบ ซี เอ็กซ์ เครื่องยนต์ สี่ จังหวะ หกจุดห้า แรงม้า สตาร์ทติดง่าย รอบจัด ให้ปริมาณน้ำมาก ปั๊มน้ำขนาด สาม นิ้ว สามารถสูบน้ำลึกสุด แปด เมตร มีระยะส่งน้ำสูงสุด ยี่สิบแปด เมตร ที่อัตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลิตรต่อนาที จึงเหมาะสำหรับสูบน้ำเพื่อการเกษตร ทั้งรดน้ำในแปลงผัก ผลไม้ต้นไม้ หรือดูดถ่ายเทน้ำจากบ่อพักเข้าพื้นที่นา ใช้ในไซงานก่อสร้าง บึง ทะเลสาบ หรือสำหรับดูดถ่ายเทน้ำในบริเวณที่น้ำขัง เครื่องสูบน้ำควายทอง รุ่น เค ศูนย์ ศูนย์ หก เครื่องยนต์ สี่ จังหวะ หกจุดห้า แรงม้า ปั๊มอลูมิเนียมและเครื่องยนต์ ประกอบในโครงเหล็กแข็งแรงสะดวกในการเคลื่อนย้าย ปั๊มน้ำขนาด สาม นิ้ว สามารถสูบน้ำลึกสุด หก เมตร มีระยะส่งน้ำสูงสุด สามสิบ เมตร ที่อัตรา แปดร้อย ลิตรต่อนาที สำหรับสูบน้ำเพื่อการระบายน้ำ โดยใช้ระบบเครื่องยนต์ในการขับเคลื่อน เหมาะกับการเกษตร อุตสาหกรรมและครัวเรือน เครื่องสูบน้ำ HINOTA รุ่น อี เอ พี หกร้อยห้าสิบสาม แซด เครื่องยนต์ สี่ จังหวะ หกจุดห้า แรงม้า เครื่องสูบน้ำ HINOTA ประสิทธิภาพสูง ทนทาน สู้งานหนัก ปั๊มน้ำขนาด สาม นิ้ว สามารถสูบน้ำลึกสุด แปด เมตร มีระยะส่งน้ำสูงสุด ยี่สิบสี่ เมตร ที่อัตรา หนึ่งพัน ลิตรต่อนาที ที่ผลิตในประเทศไทยมาตรฐานญี่ปุ่น ได้รับฉลากประหยัดพลังงานประสิทธิภาพสูงจากกระทรวงพลังงาน ด้วยชิ้นส่วนคุณภาพสูงเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งาน เครื่องสูบน้ำ RAAMBOO รุ่น อาร์ บี สามสิบ จี พี เครื่องยนต์ สี่ จังหวะ หกจุดห้า แรงม้า เครื่องยนต์เบนซินพร้อมติดตั้งปั๊มน้ำ มาพร้อมโครงเหล็กที่สะดวกต่อการเคลื่อนย้าย รองรับการใช้งานที่สมบุกสมบัน ปั๊มน้ำขนาด สาม นิ้ว สามารถสูบน้ำลึกสุด แปด เมตร มีระยะส่งแนวราบ สามร้อย เมตร และระยะส่งน้ำสูงสุด ยี่สิบแปด เมตร ที่อัตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลิตรต่อนาที จึงเหมาะสำหรับงานลำเลียงน้ำเพื่อการเกษตรและอุตสาหกรรม งานระบายน้ำฉุกเฉินสำหรับงานระบายน้ำปริมาณมากๆ เครื่องสูบน้ำ Daewoo รุ่น จี เอ อี แปดสิบ เครื่องยนต์ สี่ จังหวะ หกจุดห้า แรงม้า เครื่องสูบน้ำเบนซิน Daewoo สตาร์ทติดง่าย รอบจัด ให้ปริมาณน้ำมาก ปั๊มน้ำขนาด สาม นิ้ว สามารถสูบน้ำลึกสุด เจ็ด เมตร มีระยะส่งน้ำสูงสุด ยี่สิบแปด เมตร ที่อัตรา หนึ่งพัน ลิตรต่อนาที เหมาะสำหรับสูบน้ำเพื่อการเกษตร รดน้ำในแปลงผัก สวนผลไม้และต้นไม้ สามารถดูดถ่ายเทน้ำจากบ่อพักในพื้นที่นา ใช้ในไซต์งานก่อสร้าง บึง ทะเลสาบ หรือสำหรับดูดถ่ายเทน้ำในบริเวณน้ำท่วมขัง ถูกใจกดไลค์ โปรด Subscribe ข้างล่าง ขอบคุณค่ะ